ไปที่ปราจีนบุรีครับคุณผู้ชมไปดูอุบัติเหตุซึ่งเป็นอุทาหรณ์ปรากฏว่ามีรถพ่วงคันหนึ่งขับมาครับแต่สุดท้ายเนี่ยก็เกิดอุบัติเหตุไปเหยียบกับมอเตอร์ไซค์ฮะ เนี่ยครับคุณผู้ชมเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเจ็ดโมงเช้าของวันที่ก็คือวันนี้แหละครับกล้องวงจรปิดเนี่ยก็ไปที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งเห็นรถพ่วงเนี่ยกำลังตีวงเลี้ยวเข้าปั๊มจังหวะนั้นเห็นไหมฮะมีมอเตอร์ไซค์ขี่มาเลนซ้ายหักหลบจนเสียหลักตกถนนก่อนจะลื่นไถลเข้าไปที่ล้อรถบรรทุกพ่วง คนที่ขี่มาแล้วก็ซ้อนท้ายเป็นชาวเมียนมาครับถูกล้อของรถบรรทุกเนี่ยทับที่หัวเสียชีวิตทั้งคู่เลยครับคุณผู้ชม เนี่ยฮะ คือเป็นจังหวะที่มันเสียหลักอะเนาะไม่มีใครคิดหรอกว่าจะเกิดอุบัติเหตุแบบนี้ครับอ่า
ส่วนที่จังหวัดมหาสารคามมอเตอร์ไซคันหนึ่งวิ่งผ่านแยกนะคุณผู้ชมแล้วก็ถูกรถเก๋งพุ่งชนไฟลุกท่วมเลยเคราะห์ดีจริงๆที่ไม่มีใครเสียชีวิตค่ะ อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะคะบริเวณทางแยกพยัคฆภูมิพิสัยในคลิปจะเห็นได้ว่ามอเตอร์ไซค์จอดติดไฟแดงอยู่แต่ฉวยจังหวะถนนโล่งเนี่ยขี่ออกไปค่ะคราวเคราะห์แท้ๆค่ะรถเก๋งเนี่ยคู่กรณีก็เร่งมาด้วยฝ่าสัญญาณไฟเหลืองก็ชนอย่างจังทีเดียวตัวมอเตอร์ไซค์ลากไปกับถนนเกิดเพลิงลุกไหม้เลยค่ะชายอายุห้าสิบสามปีคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์อยู่ในอาการหมดสติมีแผลถลอกตามร่างกายส่วนคนขับรถเก๋งเป็นผู้หญิงค่ะมีอาการปวดหัวแน่นหน้าอกตำรวจก็มีการเชิญตัวทั้งสองฝ่ายมาสอบสวนก่อนที่จะพิจารณาแจ้งข้อกล่าวหาต่อไปค่ะ
พาไปดูอุบัติเหตุในช่วงสงกรานต์หน่อยครับมียอดตัวเลขของ สิบเจ็ด เมษายนที่ผ่านมาเกิดอุบัติเหตุ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ครั้งมีผู้บาดเจ็บ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า คนเสียชีวิตไป ยี่สิบสอง คนครับรวม เจ็ด วันของสงกรานต์ก็คือตั้งแต่ สิบเอ็ด ถึง สิบเจ็ด เมษายนเกิดอุบัติเหตุ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบแปด ครั้งบาดเจ็บ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า คนเสียชีวิต สองร้อยห้าสิบสาม คน แล้วที่สำคัญคือมอเตอร์ไซค์ยังเป็นยานพาหนะที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุดครับส่วนกรุงเทพครองแชมป์ผู้ที่เสียชีวิตสะสมสูงสุดก็คือ สิบเก้า คนครับแต่ว่าสถิติโดยรวมก็คือลดลงมาจากปีที่แล้วครับ ส่วนผลของการคุมเข้มสงกรานต์ก็มีการดำเนินคดีครับทั้งหมดเนี่ย หกพันสี่ร้อยห้า คดีแบ่งเป็นคดีเมาแล้วขับเข้าสู่ศาล หกพันหนึ่งร้อย คดีขับรถประมาท หก คดีขับซิ่ง สอง คดีขับแล้วก็เสพยาเสพติดอีก สองร้อยเก้าสิบเจ็ด คดีครับเมื่อเทียบกับปีที่แล้วถือว่าลดลง สิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับ
กรุงเทพในครองแชมป์เมาสูงสุดเลยนะคะ
ครับ
สี่ร้อยหก คดีค่ะรองลงมาสมุทรปราการแล้วก็ศาลสั่งติดกำลัง อี เอ็ม เนี่ยทั้งหมด ห้าสิบสอง คนมากที่สุดอยู่ที่สกลนครค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ